สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนทาโร่1991 ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนทาโร่1991 เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีสิงห์ค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะคะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้า 3 ไม้ 2 ดาบ จัติก 9 เหรียญ 5 ดาบ The Hangman 7 ถ้วย 5 ถ้วย 8 เหรียญนะคะ The Hermit นะคะ 4 เหรียญ แล้วก็ Strength นะคะนะ โอเคนะคะแนนก็เห็นพลังงานของชาวราศีสิงห์เรียบร้อยแล้วนะคะนะ ชาวราศีสิงห์เดือนนี้นะคะคุณนะจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ก็ให้คุณเนี่ยนะมีความรอบคอบนะ แล้วก็นะ ไต่ตองดีๆนะคะรับรองว่าคุณจะตัดสินใจไปในทางที่ถูกต้องแน่นอนนะคะนะ แล้วก็คนไหนที่มีปัญหาที่แบบไม่ได้รับความยุติธรรมนะ เดือนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ แล้วก็จะมีคนช่วยคอยแบบ support แล้วก็คอยทำให้คุณเนี่ยนะได้รับความยุติธรรมแล้วก็ได้รับชัยชนะนะ คุณต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรนะที่รู้สึกว่ายากลำบากนะ เดือนนี้คุณจะราบรื่นมากขึ้นนะคะนะ แล้วก็นะคุณนะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองนะ แล้วก็คอย support นะในสิ่งที่คุณเนี่ยขอพรหรือว่าหมู่นะคะแล้วก็เดือนนี้นะคะคุณนะจะสามารถนะแบบ แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะแล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครหรือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยพึ่งพาใครนะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะสิ่งนี้แหละทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าจากความสามารถของคุณนะฮะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างนะฮะหาเงินด้วยลำแข้งตัวเองหรือว่าเหงื่อไม่ออกเงินก็ไม่มานะเป็นคนที่แบบมีความขยันนะและก็มีความสามารถนะคะเงินจะเข้ามาหลากหลายช่องทางแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินเก็บมีเงินออมนะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนการเงินดีนะเดือนนี้คุณจะโดดเด่นทางด้านการเงินมากนะแล้วก็จะมีความสำเร็จนะในการหาเงินได้หลากหลายช่องทางนะคะคนไหนที่แบบมีเรื่องราวให้คุณเนี่ยกังวลใจคุณจะสามารถจัดการหรือว่าแก้ไขได้หาทางออกได้แล้วก็รู้วิธีในการควบคุมสถานการณ์ได้นะคะเดือนนี้นะคะคุณจะมีเสน่ห์นะหรือว่ามีช่องทางนะที่จะทำธุรกิจมากกว่า1ช่องทางนะคะ คนไหนที่กำลังคิดวางแผนนะยังไม่ลงมือทำให้คุณลงมือทำได้เลยเพราะว่าคุณจะมีโอกาสที่ดีที่จะแบบมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าหากคนไหนที่แบบยังไม่ได้แบบลงมือทำนะแค่คิดนะคะให้คุณเนี่ยลงมือทำได้เลยนะรับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าหากคุณแค่คิดนะคุณจะไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าคุณไม่ลงมือทำนั่นเองนะคะนะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านการงานนะคะ ทางด้านการงานนะคะคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือหรือว่า support นะบางคนบางท่านมีโอกาสที่จะได้ไปดูงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดนะการไปดูงานครั้งนี้นะจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะทำให้คุณมีชื่อเสียงมากขึ้นมีผลงานที่โดดเด่นมากขึ้นนะมีคนยอมรับในผลงานของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านการเงินเดือนนี้นะคะคุณจะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินมากมายหลากหลายช่องทางจากความสามารถของคุณหรือว่าจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนั่นเองนะคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะการเงินไม่ติดขัดไม่ฝืดเคืองนะแล้วก็มีแบบจับจ่ายใช้สอยแบบสบายมือเลยทีเดียวนะคะเดือนนี้ถือว่ามีความปังแล้วก็มีความสุขมากๆเลยทีเดียวไม่กดดันนะเอาล่ะนะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะเดี๋ยวเนี่ยจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดนะคะเดือนนี้นะคะคุณนะจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่คุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างนะรักอิสระนะคะความรักที่เข้ามาก็อาจจะทำให้คุณปวดหัวหรือว่าเครียดกังวลได้นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางแผนในเรื่องของความรักให้ดีนะคะอย่าทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ทำให้คุณเครียดนะคะก็นะวางแผนแล้วก็นะแบบไต่ตองควบคุมให้ดีนะรับรองว่าคุณจะสามารถจัดการได้แน่นอนนะช่วงนี้จะมีคนแวะเวียนเข้ามาแบบไม่ขาดสายนะคะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือนะมีความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะคะก็เลยมีคนอยากจะเข้าหาเข้าใกล้คุณมากมายก่ายกองนะก็ให้คุณเนี่ยนะคะแบบว่า วางแผนดีๆนะแล้วก็ไต่ตองดีๆด้วยนะคะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีคู่นะคะเป็นยังไงบ้าง คนมีคู่นะคะช่วงนี้นะคะมีความลับต่อกันนะคะ บางคนบางคู่เนี่ยนะมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถบอกกันได้นะคะให้ระวังในเรื่องของมือที่3นะมีโอกาสที่จะปกปิดหรือว่าซ่อนเร้นนะคะก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายเสียใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามนะคะควบคุมสติอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะอย่าแบบอ่อนไหวนะในสิ่งที่เห็นหรือว่าอ่อนไหวกับคนที่เข้ามาเพราะจะเกิดปัญหากับคู่รักของคุณได้นะคะเพราะว่านะบางคนบางคู่นะคะมีคนเข้ามาชอบมากกว่าหนึ่งคนถึงแม้ว่าคุณจะมีแบบคนรักก็ตามนะคะค่อนข้างที่จะมาแรงแซงทางโค้งเลยทีเดียวสำหรับคนที่เข้ามานะเรียกว่าแบบสุดติ่งสวิงโก้ไม่สนใจว่ามีลูกมีเมียหรือว่ามีคนรักมีแฟนนะคะเหมือนแบบอยากจะแบบเอาชนะคนรักของคุณหรือว่าเอาชนะตัวคุณก็เป็นได้นะคะระวังในเรื่องของการแบบอารมณ์อ่อนไหวง่ายหรือนะอารมณ์ที่แบบไปตามเขาอะนะคะก็ควบคุมให้ได้นะคะเพราะจะทำให้เกิดปัญหากับครอบครัวได้นะคะหรือว่ากับคนรักของคุณได้นะคะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์อ่อนไหวของคุณด้วยหรือว่ากับคนรักของคุณด้วยนะคะจะมีเข้ามาไม่ว่าจะฝ่ายคุณหรือว่าฝ่ายคนรักนะคะต้องหนักแน่นนะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านสุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีความเครียดมีความกังวลนะแต่คุณจะไม่ค่อยแบบบอกให้ใครรับรู้เพราะว่าตัวคุณเนี่ยกลัวว่าคนอื่นจะไม่ค่อยแบบเข้าใจนะคะในสิ่งที่คุณเป็นหรือว่านะพอรู้ไปแล้วอาจจะไม่สบายใจนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเกรงใจคนอื่นนะเพราะฉะนั้นนะคุณจะต้องแบบบอกคนอื่นนะถ้าหากสมมุติว่าคุณเนี่ยนะสุขภาพแบบไม่โอเคนะคุณจะต้องปรึกษาคนรอบข้างหรือว่าปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะได้นะรักษาเบื้องต้นไม่ให้อาการเนี่ยรุนแรงนะคะนะ ตัวคุณนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเกรงใจคนอื่นนะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของสุขภาพนะอย่าไปเกรงใจนะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรที่รุนแรงหรือว่าเกิดอะไรที่เราคาดไม่ถึงก็อาจจะทำให้นะเราเสียใจทีหลังได้นะคะนะก็ให้คุณเนี่ยหมั่นตรวจเช็คสุขภาพหรือว่าดูแลสุขภาพให้ดีนะถ้าหากคุณดูแลดีนะก็จะไม่มีปัญหาที่รุนแรงแน่นอนนะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าคำแนะนำนะเป็นยังไงบ้างนะคะ คำแนะนำนะคะ คำแนะนำแล้วบอกว่าให้คุณเนี่ยนะคะลดทิฐิลงบ้างนะคะหรือว่าลดความแรงลงบ้างหรือว่าลดอีโก้ลงนะแล้วคุณจะคุยกับคนรอบข้างหรือว่าคุยกับคนรักของคุณเนี่ยรู้เรื่องมากขึ้นนะคะหรือตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะก็อาจจะเกิดปัญหากับคนรอบข้างได้นะอย่าคิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองเก่งนะเพราะว่ามีคนเจ๋งกว่าคุณก็มีนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยพยายามนะคะแบบลดอีโก้หรือว่าลดทิฐิลงแล้วคุณจะคุยกับคนรอบข้างเข้าใจนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะความเอาแต่ใจของคุณหรือว่าความที่คุณเนี่ยอารมณ์ร้อนแรงก็อาจจะเกิดปัญหาที่รุนแรงตามมาได้นะให้คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีแล้วก็พยายามปรับอารมณ์ตัวเองให้ได้รับรองว่าคุณจะคุยกับคนรอบข้างรู้เรื่องมากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวคุณนะคะช่วงนี้จะมีงานเข้ามามากเพราะว่าผลงานของคุณโดดเด่นนะก็อาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ที่ทำให้คุณเนี่ยหงุดหงิดหรือว่า ทำให้คุณเนี่ยเครียดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวคุณเป็นคนที่เก่งงานนะคะมีความสามารถก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีอีโก้มีทิฐินะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณเนี่ยนะแบบลดลงบ้างรับรองว่าคุณจะคุยกับคนรอบข้างเข้าใจแล้วก็จะมีคนช่วยเหลือทางด้านการงานของคุณเนี่ยมากขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้เขาไม่กล้าช่วยเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีกำแพงนะคะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเลยนะก็นะถ้าหากคุณเนี่ยลดลงรับรองว่าคุณจะหายเหนื่อยแบบเป็นกองเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาช่วยคุณเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้คือคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีอีโก้ นะหรือว่ามีทิฐิหรือว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแรงนะคะใครเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคุณค่อนข้างที่จะปีแตกนะคุณเป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียวนะก็พยายามเนี่ยเปลี่ยนตัวเองนะรับรองว่าคุณจะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นนะตัวคุณดีอยู่แล้วนะตอนนี้แต่ว่าเพียงแต่อารมณ์คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนั่นเองนะคะลองปรับตัวเองแล้วคุณจะมีความสุขกับการทำงานหรือนะมีความสุขอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดีเลยนะคะนะเอาล่ะจบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีสิงห์นะประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ